สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะ และในวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อจากเมื่อคราวที่แล้วค่ะ เมื่อคราวที่แล้วเราทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ แปดสิบห้า และ แปดสิบหก จำนวน สิบ ข้อนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ แปดสิบหก และ แปดสิบเจ็ด จำนวน สิบ ข้อค่ะ เราก็จะเริ่มทำตั้งแต่ข้อที่ สิบเอ็ด จนถึงข้อ ยี่สิบ นะคะ คุณครูจะทำการอ่านโจทย์ให้นักเรียนทำไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ เราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ไปหน้าที่ แปดสิบหก นะคะ เราจะทำต่อจากข้อที่ สิบ นะคะ นั่นก็คือข้อที่ สิบเอ็ด จนถึงข้อที่ ยี่สิบ ค่ะ คำสั่งวงกลมล้อมรอบตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวค่ะ ข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ เมล็ดเจริญมาจากส่วนใดของดอก เมล็ดเจริญมาจากส่วนใดของดอก กอไก่ รังไข่ ขอไข่ ออวุล คอควาย กลีบเลี้ยง อีกครั้งนะคะ เมล็ดเจริญมาจากส่วนใดของดอก กอไก่ รังไข่ ขอไข่ ออวุล คอควาย กลีบเลี้ยงค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เขาให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถาม ข้อ สิบสองถึงสิบสี่ ค่ะ จากในภาพนะคะ เป็นภาพดอกไม้ และมีหมายเลขชี้บอกส่วนประกอบต่างๆค่ะ ข้อที่ สิบสอง ส่วนประกอบหมายเลขหนึ่งคืออะไร ส่วนประกอบหมายเลขหนึ่งคืออะไร กอไก่ รังไข่ ขอไข่ อับเรนู คอควาย ยอดเกสรเพศเมีย อีกครั้งนะคะ ส่วนประกอบหมายเลขหนึ่งคืออะไร กอไก่ รังไข่ ขอไข่ อับเรนู คอควาย ยอดเกสรเพศเมีย ต่อไปข้อ สิบสาม นะคะ ส่วนประกอบใดของดอกช่วยล่อแมลง ส่วนประกอบใดของดอกช่วยล่อแมลง กอไก่ หมายเลขหนึ่ง ขอไข่ หมายเลขสาม คอควาย หมายเลขสี่ อีกครั้งนะคะ ส่วนประกอบใดของดอกช่วยล่อแมลง กอไก่ หมายเลขหนึ่ง ขอไข่ หมายเลขสาม คอควาย หมายเลขสี่ค่ะ ต่อไปข้อที่สิบสี่นะคะ เมื่อเกิดการปฏิสนธิ ส่วนประกอบใดของดอกที่เจริญเติบโตไปเป็นผล เมื่อเกิดการปฏิสนธิ ส่วนประกอบใดของดอกที่เจริญเติบโตไปเป็นผล กอไก่ หมายเลขหนึ่ง ขอไข่ หมายเลขสอง คอควาย หมายเลขสามค่ะ ต่อไปข้อสิบห้านะคะ เกสรเพศผู้ทำหน้าที่อะไร เกสรเพศผู้ทำหน้าที่อะไร กอไก่ สร้างสีให้กลีบดอก ขอไข่ สร้างสารป้องกันแมลง คอควาย สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ค่ะ อีกครั้งนะคะ เกสรเพศผู้ทำหน้าที่อะไร กอไก่ สร้างสีให้กลีบดอก ขอไข่ สร้างสารป้องกันแมลง คอควาย สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ค่ะ ต่อไปข้อสิบหกนะคะ การเกิดวัฏจักรชีวิตของพืชส่งผลดีอย่างไร การเกิดวัฏจักรชีวิตของพืชส่งผลดีอย่างไร กอไก่ พืชไม่ตาย ขอไข่ พืชไม่สูญพันธุ์ ขอควาย พืชไม่กลายพันธุ์ค่ะ อีกครั้งนะคะ การเกิดวัฏจักรชีวิตของพืชส่งผลดีอย่างไร กอไก่ พืชไม่ตาย ขอไข่ พืชไม่สูญพันธุ์ คอควาย พืชไม่กลายพันธุ์ค่ะ ต่อไปนะคะ ดูข้อมูลแล้วตอบคำถาม ข้อสิบเจ็ดถึงสิบเก้าค่ะ ให้นักเรียนดูจากภาพนะคะ จะมี A B C ต้นอ่อนค่ะ ต้นอ่อนก็จะมีลูกศรชี้ไปที่ A ลูกศรชี้จาก A ก็ไป B ชี้จาก B ไป C จาก C ไปต้นอ่อนนะคะ ข้อสิบเจ็ด จากข้อมูล A ควรเป็นข้อใด จากข้อมูล A ควรเป็นข้อใด กอไก่ ดอก ขอไข่ ต้นอ่อน คอควาย ต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่จนมีดอก อีกครั้งนะคะ ข้อสิบเจ็ด จากข้อมูล A ควรเป็นข้อใด กอไก่ ดอก ขอไข่ ต้นอ่อน คอควาย ต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่จนมีดอกค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสิบแปดค่ะ จากข้อมูล B ควรเป็นข้อใด จากข้อมูล B ควรเป็นข้อใด ให้นักเรียนเลือกในภาพเลยนะคะ ภาพกอไก่เป็นลูกเงาะนะคะ เป็นผลไม้ ขอไข่เป็นต้นอ่อนนะคะ ส่วนคอควายเป็นดอกนะคะ ต่อไปข้อสิบเก้านะคะ พืชชนิดใดมีวัฏจักรชีวิตตามขั้นตอนในผังวัฏจักร พืชชนิดใดมีวัฏจักรชีวิตตามขั้นตอนในผังวัฏจักร กอไก่ มอส ขอไข่ เฟิร์น ขอควาย องุ่น อีกครั้งนะคะ พืชชนิดใดมีวัฏจักรชีวิตตามขั้นตอนในผังวัฏจักร กอไก่ มอส ขอไข่ เฟิร์น คอควาย องุ่นค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อยี่สิบค่ะ ข้อใดแสดงวัฏจักรชีวิตของมะนาวได้ถูกต้อง ข้อใดแสดงวัฏจักรชีวิตของมะนาวได้ถูกต้อง กอไก่ ต้นมะนาว ดอก ผล เมล็ดแก่ ต้นมะนาว ขอไข่ ต้นมะนาว ผล ดอก เมล็ดแก่ ต้นมะนาว คอควาย ต้นมะนาว ผล ผลแก่ ดอก ต้นมะนาว อีกครั้งนะคะ ข้อใดแสดงวัฏจักรชีวิตของมะนาวได้ถูกต้อง กอไก่ ต้นมะนาว ดอก ผล เมล็ดแก่ ต้นมะนาว ขอไข่ ต้นมะนาว ผล ดอก เมล็ดแก่ ต้นมะนาว ขอควาย ต้นมะนาว ผล ผลแก่ ดอก ต้นมะนาวค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยค่ะ คุณครูจะทำการนับคะแนนนะคะ รวม ยี่สิบ คะแนน ให้นักเรียน แล้วก็จะแจ้งให้นักเรียนทราบทางไลน์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ